ตอนนี้จะไม่ใช่แค่ทหารเขมรที่อยู่หน้าแนวเท่านั้นค่ะที่ไม่พอใจผู้นำประเทศถึงขนาดมีการส่งจดหมายลับส่งไปถึงนายสมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านเขมรว่าตอนนี้มันทนไม่ไหวแล้วถูกหักเงินเดือนจาก หนึ่งพันห้าร้อย เหลือแปดร้อยบาทแล้วจะเอาอะไรกินความเป็นอยู่ไม่ต้องพูดถึงลำบากกันสุดๆแถมยังไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่งกินนอนอยู่ขอบชายแดนถ้าพี่ไทยทนไม่ไหวขึ้นมาคงได้กลายเป็นปุ๋ยล็อตใหญ่ตามรุ่นพี่ไปเฝ้ารากมะม่วงกันแน่ที่บอกว่าไม่ใช่แค่ทหารไม่พอใจมันก็มีเค้าลางว่าเป็นไปได้เลยทีเดียวเพราะล่าสุดตำรวจกัมพูชาเปิดปฏิบัติการกวาดล้างสแกมเมอร์ในประเทศอย่างหนักหน่วงแล้วต้องบอกเลยว่าไม่ใช่อยู่แค่แนวพรมแดนแต่ลุกลามถึงกลางกรุงแล้วโดยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจกัมพูชาได้บุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์นานาชาติกลางกรุงพนมเปญพร้อมจับกลุ่มสมาชิกได้ถึงแปดสิบคนคแมไทม์สื่อรายงานท้องถิ่นรายงานว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตำรวจกัมพูชาได้นำกำลังบุกทลายแก๊งหลอกลวงออนไลน์ที่ชั้น สามสิบสี่ ของอาคารมอร์แกนในเขตเกาะเพชรของกรุงพนมเปญก่อนจับกุมสมาชิกมาได้ แปดสิบ คนเป็นพลเมืองจาก เจ็ด ประเทศแบ่งเป็นชาวจีน ห้าสิบเจ็ด คนไต้หวัน หนึ่ง คนเมียนมา เก้า คนเวียดนาม สอง คนเนปาล สอง คนและกัมพูชา ห้า คนตำรวจยังได้ยึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งแก๊งสแกมเมอร์ใช้ในการหลอกลวงชาวโลกมาได้อีกจำนวนมากรวมทั้งจอคอมพิวเตอร์ สองร้อยสี่ เครื่อง ซี พี ยู หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เครื่องและแล็ปท็อปอีก สาม เครื่องนายตุ๊ดโซคักโฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชากล่าวว่าปฏิบัติการจับกุมครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่เพราะมีจำนวนผู้ต้องหาจำนวนมากและยังประกอบด้วยชาวต่างชาติถึง เจ็ด ประเทศสะท้อนให้เห็นว่าศูนย์สแกมเมอร์ไม่ได้เปิดทำการเฉพาะตามแนวพรมแดนเท่านั้นแต่ขณะนี้ลุกลามเข้าสู่กรุงพนมเปญและมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย บทความภายใต้พาดหัวกัมพูชาเสื่อมถอยภายใต้ฮุนมาเนตสองปีระบุว่าหลังจากฮุนมาเนตสืบทอดอำนาจปกครองกัมพูชา สี่สิบ ปีของตระกูลฮุนเมื่อสิงหาคมปี ห้าหก ความหวังที่ว่าลูกชายที่ร่ำเรียนจากตะวันตกของฮุนเซนจะนำการเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์มีอันดับวูบโดยหลังการล้างบางฝ่ายค้านในการเลือกตั้งปี หกหนึ่ง และ หกหก ฮุนมาเนตสานต่อบทบาทผู้นำเผด็จการของพ่อฮุนเซนผู้ดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภาโดยไม่มีการแบ่งแยกอำนาจและกัมพูชาอยู่ภายใต้พรรคประชาชนกัมพูชาหรือ ซี พี พี แบบเบ็ดเสร็จ สองปีภายใต้ฮุนมาเนตสิ่งที่เห็นคือความเสื่อมถอยของรัฐบาลในแง่ของการทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนเมื่อพิจารณาจากเกณฑ์มาตรฐานสากลกัมพูชาล้มเหลวในแง่ของการทุจริตหลักนิติธรรมและการบรรเทาความยากจนกัมพูชาเป็นหนึ่งในสี่ประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากการจัดอันดับของสหประชาชาติในปี หกเจ็ด อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยห้า ห้าสิบแปด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ ของดัชนีการรับรู้การทุจริตประจำปี หกเจ็ด ขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ และอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ประเทศ ของดัชนีหลักนิติธรรม ของโครงการยุติธรรมโลกประจำปี หกเจ็ด เป็นตำแหน่งที่ไม่มีการขยับมาหลายปีแล้วด้วย ภายใต้การปกครองของฮุนมาเนต การปราบปรามทางการเมือง และการคุมขังเพิ่มสูงขึ้นรัฐบาลยังคงคุกคามและจับกุมสมาชิกสหภาพแรงงาน นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และนักเคลื่อนไหวด้านที่ดิน ยังคงมีการบังคับไล่ที่ชุมชน และยกที่ดินให้กับชนชั้นนำร่ำรวย กระบวนการนี้ส่งผลให้พื้นที่ป่าไม้ของประเทศลดลง และคุกคามแหล่งความหลากหลายทางชีวภาพที่สำคัญของประเทศ ด้านเศรษฐกิจรัฐบาลไม่ได้ลงทุนในอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพมากเพียงพอ ตำแหน่งงานนอกภาคอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มจึงขาดแคลนกัมพูชามีอัตราการย้ายถิ่นฐานของแรงงานที่มีทักษะต่ำและปานกลางไปนอกประเทศสูงที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค และแม้ว่ากัมพูชาตั้งเป้าที่จะเป็นประเทศรายได้ปานกลาง แต่มาตรการภาษีศุลกากรใหม่ของสหรัฐ และการลงทุนจากต่างประเทศที่ชะลอตัวลง จะขัดขวางการเติบโตทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้แรงงานกัมพูชาหนึ่งล้านคนที่เดินทางกลับจากไทย หลังเกิดความขัดแย้งชายแดน กำลังเผชิญความเสี่ยงว่างงานยาวนานและได้รับการสนับสนุนจากรัฐอย่างจำกัด แต่สิ่งที่ฮุนมาเน็ตทำในช่วงที่ผ่านมา คือการฉวยโอกาสแก้กฎหมายพลเมือง เปิดทางให้รัฐบาลปิดปากผู้เห็นต่าง รัฐบาลสามารถเพิกถอนสัญชาติพลเมืองได้ หากศาลที่อยู่ใต้การครอบงำของพรรค ซี พี พี ตัดสินว่ามีความผิด ข้อหาทรยศ หรือคบคิดกับต่างชาติความล้มเหลวอย่างชัดเจนในการบริหารประเทศอย่างมีความรับผิดชอบของฮุนมาเน็ต คืออาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติที่ใหญ่โตและขยายตัว จากการค้ามนุษย์และบังคับใช้แรงงาน รายงานของ Amnesty International เมื่อเร็วๆนี้ระบุว่าอาชญากรรมออนไลน์สร้างเม็ดเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี หรือกว่า สามแสนแปดหมื่น ล้าน ถึงกว่า หกหมื่น ล้านบาทเทียบเท่าราวครึ่งหนึ่งของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ กัมพูชามีศูนย์สแกมเมอร์อย่างน้อย สามร้อยห้าสิบ แห่ง แรงงานต่างชาติราว หนึ่งแสนห้าหมื่น คน บางฝ่ายประเมินว่าอาจจะสูงกว่านั้น ด้านจาคอบซิมส์ ผู้เชี่ยวชาญปฏิบัติการสแกมเมอร์ และผู้เขียนรายงานระบุว่า รัฐบาลกัมพูชากลายเป็นรัฐมาเฟีย ที่ก่อความเสียหายระดับโลก แต่รัฐบาลกัมพูชาปฏิเสธที่จะเกี่ยวข้องขณะที่หลายประเทศในภูมิภาคเพิ่มการปราบปรามอย่างเอาจริงเอาจัง แต่รัฐบาลกัมพูชาทำแบบผิวเผิน ไม่ให้ความสนใจ ความเกี่ยวข้องโยงใยกับบุคคลในรัฐบาล หรือนักธุรกิจคนดัง เมื่อเดือนกรกฎาคมทางการไทยออกหมายจับก๊กอาน สวพรรค ซี พี พี และคนสนิทฮุนเซน โดยกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย รวมถึงอาชญากรรมออนไลน์ไทยส่งเจ้าหน้าที่บุกยึดทรัพย์สินของก๊กอานหลายล้านดอลลาร์ การปราบอาชญากรรมไซเบอร์อย่างจริงจังของไทย คาดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีพิพาทชายแดน ซึ่งช่วงเวลาที่เกิดข้อพิพาทชายแดนนี้เอง ยิ่งตอกย้ำว่าฮุนเซนยังเป็นผู้คุมเกม เพราะเป็นคนที่เจรจากับนายกรัฐมนตรีของไทย และเป็นผู้นำการตอบโต้ของกัมพูชา ต่อความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ผู้เป็นพ่อยังคงมีอิทธิพลเหนือทั้งฮุนมาเน็ตและกัมพูชา ขณะที่แคมโบเดียเดลี่รายงานบทความระบุว่า จนถึงขณะนี้ความเป็นผู้นำของฮุนมาเน็ตยังอยู่ใต้เงาพ่อ ทำให้ดูเหมือนเป็นนายกรัฐมนตรีที่กำลังฝึกหัด มากกว่าเป็นผู้นำอิสระ ด้านนายซองแสนกรุณาประธานองค์กรประชาธิปไตยเขมรกล่าวว่าฮุนมาเน็ตยังบริหารภายใต้การกำกับของฮุนเซน มากกว่าตามศักยภาพ หรือวิสัยทัศน์ของตัวเอง แม้อยู่ในตำแหน่งมาถึงสองปีแล้ว แต่ยังไม่เคยแสดงขีดความสามารถในการนำพาประเทศอย่างเป็นเอกเทศ เพราะผู้เป็นพ่อยังควบคุมการตัดสินใจทุกอย่าง